สวัสดีค่ะ เขาถอนลาเวนเดอร์ ตรงกระบะนั้นทิ้ง เสียดายจังเลยแล้วเอาไทม์มาปลูกแทน แต่ก็ยังมีลาเวนเดอร์อ่อนเกิดมา สองสามต้นนะคะเนี่ยอย่างต้นเนี้ย เดี๋ยวจะถอนไปปลูกอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดู อู้ลำนี้ โอ้บินสูง บินสูง ไปฉีด flu shot คือวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่มา ไปฉีดมาเมื่อกี้ค่ะ ไม่เจ็บเลย flu shot เนี่ยเวลาเขาทิ่มเข็มลงไปในกล้ามเนื้อแขนเราเนี่ย ลึกนะคะ ลึกกว่าวัคซีนไฟเซอร์ค่ะ วันนี้อากาศมันครึ้ม ฝั่งแมนฮัตตันก็จะดูเป็นสีเทาๆแบบนั้นค่ะ ที่ไปฉีด flu shot นั้น เพราะว่าฉีดแล้วไม่เป็นหวัดเลย ไม่เป็นหวัดเลยตลอดทั้งปี โป๊ะมาแล้ว ก็ยังมีคนนั่งชมวิวอยู่บนดาดฟ้านะคะ น่าจะใช่ วันนี้ไปพบหมอมีนัดหมอ แล้วก็เลยไปไชน่าทาวน์ที่ ของควีนค่ะที่ Flushing Main Street ไชน่าทาวน์ตรงนั้นนะคะผลไม้จะถูก ผักผลไม้เนี่ยจะถูก แต่ว่าถ้าหาก แต่เวลาจะไปซื้อพวก เส้นขนมจีน น้ำปลา คือเขาเรียกว่าของชำใช่ไหมคะ จะชอบไปซื้อที่ไชน่าทาวน์แมนฮัตตัน มันจะถูกกว่าค่ะ ถ้าผักผลไม้ค่ะ ตรงควีนเนี่ยจะถูกกว่า ก็ไปซื้อ <coughs> ไปเจอลูกพลับสองลูก1 เหรียญ แต่ถ้าหากแบบ มันจะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่เป็นทรงกลมๆแล้วยาวๆ แล้วก้นแหลมยาวๆค่ะ แบบนั้นอ่ะ มันจะแพง แบบนั้นเขาขาย สองลูก3 เหรียญหรือไง จำไม่ได้ค่ะ จำไม่ได้แล้ว พอกลับมาพอขึ้นจากหลุมรถ subway มาที่อพาร์ตเมนต์มันจะมีแผงขายผลไม้ค่ะ ในนิวยอร์กซิตี้เนี่ยจะมีเยอะยิ่งในแมนฮัตตันค่ะคือไปจุดไหนจุดไหน ไม่ว่าจะไปเดอะบรอนซ์ไปบรูคลินไปควีนคือทุกจุดเลย แต่ลองไอแลนด์นั้นไม่รู้นะคะลองไอแลนด์นั้นไม่รู้ว่าจะมีรถขายของแบบนี้ไหม เคยทำคลิปให้ชม มันจะเป็นรถเหมือนเป็นแผงค่ะ นั้นเขาขายดีนะ แต่รับแต่เงินสด ผู้ชายคนนั้นเขาก็เลยมองเห็น เขาเลยถามว่า Persimmon ใช่ไหม บอกใช่ นี่น่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ตำรวจ ไม่แน่ใจนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์นำเที่ยว หรือเป็นเฮลิคอปเตอร์ตำรวจ ก็เลยบอกว่าใช่ เธอซื้อมาเท่าไหร่บอก2ลูก1เหรียญเขาก็บอกของฉันก็มี2ลูก1เหรียญเราบอกโอ้โหรู้อย่างนี้ฉันไม่หิ้วมาไกลหรอกเขาก็เลยบอกถ้าเธอซื้อ2เหรียญฉันให้5ลูก ก็เลยซื้อมา10ลูก เป็น4เหรียญค่ะ <laughs> ชอบกินลูกพลับมันอร่อย มีน้องคนหนึ่งเขาอยู่รัฐอะไรนะจำรัฐไม่ได้แคลิฟอร์เนียค่ะ เขามีต้นลูกพลับดกดกดกมากเลย ถ้าค่าส่งมันคุ้มนะ จะให้น้องเขาส่งมา แล้วก็คือซื้อน้องแล้วให้น้องเขาส่งแต่นี้ค่าส่งมันไม่คุ้ม ลูกพลับน่ะแพงนะคะ พอ ซื้อของเสร็จ ก็แวะไปฉีดฟลู ไปถามเขาค่ะที่จะเข้าไปฉีดนั้น ไปรับยาด้วยนะคะเวลาเราไปพบหมอเนี่ย ยาเราต้องมารับที่ร้านขายยา ค่ะ ก็แวะไปรับยา จากนั้นก็ถามเขาว่า ถ้าฉันจะมาฉีดเข็มที่3เขาเลยถามว่าเธอฉีดอะไรมาบอกฉันฉีดไฟเซอร์ ที่นี่ไม่มีไฟเซอร์บอกฉันรู้ เพียงแต่ฉันจะมาถาม คือของ Walgreens นะคะจะฉีด ไม่รู้ออกชื่อถูกหรือเปล่ามาโดน่า จำชื่อออกชื่อไม่ถูกแน่ค่ะ แต่ถ้าหากไป CVS อันนั้นเขาจะฉีดของไฟเซอร์ ส่วน Johnson & Johnson นั้นก็น่าจะของ Walgreens อันนี้จำไม่ได้นะคะ ไปถามเขาบอกว่าถ้าฉันจะเดินเข้ามาฉีดเข็มที่3เนี่ย walk in ได้ไหม คือเดินเข้ามาฉีดเลยได้ไหม เขาไม่ตอบ เขาบอกว่าให้ไปถามที่ CVS ค่ะ แต่ถ้าหากเป็น วัคซีนไอ้มาโดน่าหรืออะไรเนี่ยค่ะ ถ้าอายุมากแล้ว 65 ปีขึ้นไป แล้วรู้สึกว่าสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ย เขาบอกว่ามาฉีดเข็ม3ได้ แต่ถ้าหากสุขภาพแข็งแรง สุขภาพดี ไม่เจ็บป่วยอะไร เขาไม่แนะนำเลยค่ะ อันนี้ไม่รู้พูดไปแล้วผิดกฎหรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่อันนี้พูดถึงของนิวยอร์กซิตี้นะคะ เขาแนะนำว่าถ้าโมเดอร์นา ไม่รู้ออกชื่อถูกหรือเปล่า ออกชื่อถูกแต่ไฟเซอร์กับจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ถ้าจะมาฉีด booster หรือเข็มที่3โอ้อีกแล้ว สงสัยจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ตำรวจค่ะ เขาบอกถ้าสุขภาพแข็งแรงดีไม่แนะนำเขาไม่ฉีดเลย อย่างลูกสาวเนี่ย ลูกสาว เรียนอยู่นะคะ ตอนแรก ทางโรงพยาบาลบอกว่าลูกสาวต้องฉีด พอถึงวันนัดลูกสาวจะไปฉีดเขาบอกว่าไม่ให้ฉีด เขาจะฉีดเฉพาะพวกที่มีภูมิคุ้มกันต่ำแล้วก็พวกที่มีปัญหาอย่างนั้นน่ะฉีดแต่ลูกสาวเลยไม่ได้ฉีดค่ะ สงสัยจะเป็นเครื่องบินตำรวจมากกว่าค่ะเป็นเฮลิคอปเตอร์ตำรวจ อันนั้นตึกนั้น Empire State นะคะน่ะ เนี่ยค่ะ โอ้เริ่มปวดแขนแล้ว เริ่มปวดค่ะ เพราะว่าเวลาเขาทิ่มเข็มลงไปในกล้ามเนื้อเนี่ย แทงเข็มไปลึกไงคะมันก็จะทำให้เจ็บเจ็บกว่าฉีดวัคซีนไฟเซอร์ อันนั้นเขาฉีดแป๊บเดียวไฟเซอร์ค่ะแป๊บเดียวแล้วเร่งยาแต่ flu shot มันจะลึกแล้ว โดสยาอาจจะมากกว่าแต่ดีจริงๆนะคะพอฉีดแล้วมันไม่เป็นหวัดเลย เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โฮ หลังจากเป็นไข้หวัดใหญ่ตอนนั้นน่ะ มาอยู่ที่นี่ได้กี่ปีจำไม่ได้แล้วค่ะเป็นไข้หวัดใหญ่โอ้โฮมันทรมานมากนะคะมันปวดหัวเวียนหัวลุกไม่ขึ้นเลย หลังจากเป็นไข้หวัดใหญ่มาอุ๊ยเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะคะลิ้นก็ไม่รู้รสชาติกลิ่นอะไรก็ไม่ได้กลิ่นเลย พอไข้หวัดใหญ่หายมันไม่ได้หายง่ายๆนะคะสักประมาณกว่าจะอาการดีขึ้นน่ะประมาณเกือบเดือนนะคะ เป็นไข้หวัดธรรมดานี่ยังต้องพักผ่อน ตั้ง2อาทิตย์นี่ไข้หวัดใหญ่ค่ะต้องพักผ่อนแต่บังเอิญทำงานแล้วมันลาไม่ได้ค่ะเลยได้พักแค่2วันแล้วไปทำงานนั้นยัง อาการยังไม่ดีเลยนะคะ นั่นแหละหลังจากเป็นไข้หวัดใหญ่มาค่ะภูมิต่ำเลย เป็นหวัดบ่อย เป็นหวัดบ่อยมากเลยค่ะ ทีนี้พอมี flu มาฉีดเลย ฉีด flu ปีแรกนั้นไม่เป็นหวัดพอปีที่2ไม่ฉีดโอ้โฮ <chuckles> เป็นหวัดบ่อยเลยค่ะหลังจากนั้นมาเลยต้องฉีด flu ทุกปีเลย นี่ๆแขนเริ่มเจ็บแล้วค่ะเออเจ็บเร็วจังเลยเนี่ย เจ็บเร็วมากเลยอะ เนี่ยค่ะสงสัยตึกนี้เนี่ยหรือไม่สังเกตไม่รู้เนี่ยตึกเนี้ย สีเทาๆ แต่ตึกสีเขียวสี่เหลี่ยมนั้น United Nations ตึกองค์การสหประชาชาตินะคะ เนี่ยที่สงสัยคือตึกเทาๆสูงๆยอดแหลมๆเนี่ยมันเป็นตึกอะไร บางคนบอกว่าเป็นตึกของ Hudson Yards ไม่น่าใช่ มันน่าจะเป็นไม่อยากจะเดาค่ะ คราวนี้ก็แวะซื้อลูกสาวติด Bubble Tea ค่ะแต่ยี่ห้อนี้มันดังนะคะต้องเข้าคิว โอ้ Bubble Tea เนี่ยขายดีมากเลย ซื้อมาเป็นแบบใหญ่สองแก้ว แล้วก็มีเดียมหนึ่ง เพราะว่ามีเงินสดอยู่ มีเงินสดที่ถือออกมาอยู่ตอนนั้น 20 เหรียญค่ะ มีเงินแล้วร้าน Bubble Tea เขาไม่รับบัตรเครดิตนะคะ จริงแล้วอยากจะสั่งสามเป็นแบบใหญ่สามแก้วเลย มันไม่พอ มันต้อง 22 เหรียญกว่าค่ะ ก็เลยสั่งเป็นหนึ่งใหญ่สองแล้วก็มีเดียมหนึ่ง ราคาก็ 18 เหรียญกว่าค่ะ ลูกสาวชอบกิน โอ้ยเริ่มปวดแขนแล้ว โอ้ปวดเร็วจังเลยอะ ปวดเร็วจังเลย เนี่ยชอบตรงนี้บรรยากาศอากาศดี แม่น้ำข้างหน้านั้นคือแม่น้ำอีสนะคะ แม่น้ำอีสไม่ใช่แม่น้ำเน่านะ ไปยืนอยู่ริมน้ำเนี่ยอุ้ยกลิ่นหอมของอายน้ำน่ะ หอม อุ้ยไม่ได้แล้ว มันปวดแขนค่ะ ที่ฉีด flu shot มาเริ่มปวดแล้ว ดูสิยืนอยู่ตรงนี้ตั้งหลายนาที loon ไม่บินมาให้เห็นเลยสักตัว อากาศเริ่มเย็น แต่ปีนี้เย็นช้านะคะ พออากาศเย็นคนมาที่ park ก็น้อยค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมาก ๆ นะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า อุ้ยมาอีกแล้ว คราวนี้มาทางไหน อุ้ยนี่บินวนหลายรอบแล้วนะคะ เป็นเฮลิคอปเตอร์ตำรวจชัวร์เลยค่ะ ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์นำเที่ยว บินวนหลายรอบแล้วค่ะ อุ้ยปวดแขนแล้วเริ่มปวดแขนแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมมาก ๆ นะคะ ที่ยังแวะเข้ามาเป็นกำลังใจแล้วต้องขอโทษจริง ๆ ไม่ได้แวะเวียนไปเยี่ยม เพื่อน ๆ เลยค่ะ ไม่ได้แวะไปเยี่ยมเลยจริง ๆ อยากจะลงคลิปทุกวันแหละ แต่ทีนี้พอลงมาแล้ว ไม่มีคนแวะเข้ามาดู บางคลิปวิวเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกอย่าลงดีกว่า เพราะว่าเพื่อนๆคงไม่ชอบดูแล้วค่ะ ก็เลยไม่ลงคลิป เห็นไหมคะ ยังวนอยู่เฮลิคอปเตอร์ค่ะต้องเป็นเฮลิคอปเตอร์ตำรวจ ไม่น่าจะใช่เฮลิคอปเตอร์นำเที่ยวค่ะ วนอยู่ในฝั่งแมนฮัตตัน ชอบดูค่ะ ชอบดูเฮลิคอปเตอร์ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ